ถามว่าข่าวนี้ข่าวจริงหรือข่าวลวงข่าวจริงครับแล้วก็เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครับและญี่ปุ่นก็รับทราบครับประชาชนญี่ปุ่นก็เตรียมพร้อมรับมืออยู่ครับ ภายในช่วงนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดอีก30ปีข้างหน้านะครับ ภายในช่วงนี้เกิดตอนไหนก็ได้ และไม่มีล้างไพ่ไม่มีโมฆะ ตั้งแต่ใต้โตเกียวมาเนี่ยชายฝั่งตะวันออกทางฝั่งแปซิฟิกของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งก็คือนันไกนั่นแหละ นะครับ 80% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด7ขึ้นไปไม่ใช่ว่าต้อง9อย่างเดียวอาจจะ7หรือ8หรือ9ก็ได้ภายใน30ปีนี้9เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นประเมินคร่าวๆนะครับถ้าเกิดนันไก่ความเสียหายด้านแรงสั่นสะเทือนก็จะพอๆกับแผ่นดินไหวโทโฮคุนี่แหละครับ แต่ความเสียหายด้านสึนามิอาจจะมีมากกว่า
สึนามิที่เกิดประเมินได้ไหมคะอาจารย์สันติคะจะสูงจะใหญ่ขนาดไหนคะ
บางโซนก็10เมตรบางโซนก็ 20-30 เมตรแต่เขาประเมินเนี่ยต้องบอกว่าเขาประเมินจากกรณีเลวร้ายที่สุด ถ้าเอาผมเป็นที่ตั้งอ่ะผมไปเที่ยวทุกที่นะของญี่ปุ่นที่ผมอยากจะไปแต่ตอนกลางคืนผมไม่นอนริมฝั่งแปซิฟิกอ่ะ ใช่เพราะผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกวันที่ผมนอนหรือเปล่า
แผ่นดินไหว 789 เกิดสึนามิเนี่ยมันจะกระทบไปถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงหรือว่าพื้นที่อื่นที่นอกเหนือจากญี่ปุ่นไหมคะอาจารย์คะ ส่วนกรณีที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะกรณีศึกษาจากญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติและภัยธรรมชาตินะคะเคสของญี่ปุ่นเนี่ยเร็วๆนี้เราได้เห็นงานวิจัยที่เผยแพร่ผ่านสื่อเรื่องของโอกาสในการเกิดแผ่นดินไหวที่บริเวณร่องลึกนันไกซึ่งถูกระบุว่ามีโอกาส
ครับ ครับ ครับ
80% ที่จะเกิดขึ้นในช่วง 30 ปีและเป็นแผ่นดินไหวระดับที่เรียกว่าเมกะเควกหรือว่าเป็นอภิมหาแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ
ครับ ครับ
9 อาจารย์สันติให้ความรู้พวกเราตรงนี้หน่อยนะคะ มันมีความเป็นไปได้ มากน้อยแค่ไหนและมันจะเกิดความเสียหายรุนแรงขนาดไหนกับพื้นที่ของนันไก
ประเด็นแรกคือมีความเป็นไปได้แค่ไหนมีความเป็นไปได้และเป็นไปได้สูงเพราะข้อมูลนี้เป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์ครับ ใช่ถามว่าเอามาจากไหนเอามาจาก เหตุการณ์การเกิดขึ้นประวัติการเกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตบริเวณนันไก จริงๆแล้วเวลาเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้นมาหนึ่งครั้งเนี่ยช่วงใหม่ๆ 40-50 ปีที่ผ่านมาเราก็บันทึกได้จากเครื่องมือตรวจวัด
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วย้อนกลับไปย้อนไปไง บันทึกประวัติศาสตร์ก็มีญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีบันทึกประวัติศาสตร์ดีที่สุดในโลกโดยเฉพาะด้านภัยพิบัติแผ่นดินไหวและสึนามิย้อนกลับไปได้800ปีแล้วเกิน800ปีย้อนกลับไปได้ยังไงอีกอุ้ย บันทึกธรณีมีเพียบเลยครับ หลักฐานทางธรณีวิทยาที่อยู่ตามริมชายฝั่ง นะครับมีหลายสัญญาณที่เราสามารถบอกได้ว่าเขาเคยเกิดใหญ่แค่ไหน ซึ่งข้อมูลพวกนี้จะถูกนำมาประมวลร่วมกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับไม่มีการแปลความเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นการวิเคราะห์และก็สร้างแบบจำลอง สรุปสุดท้ายแล้วนันไกเขามีนิสัยที่เราเห็นชัดว่าเขานิ่งนะครับเขามาเป็นรอบ โดยภาพรวม
ค่ะ
ซึ่ง จริงๆแล้วณปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าบริเวณชายฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ใต้โตเกียวมาเนี่ยชายฝั่งตะวันออกทางฝั่งแปซิฟิกของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งก็คือนันไกนั่นแหละ นะครับ มีโอกาสสูงที่จะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในอนาคตแต่จากข้อมูลที่ ประเทศญี่ปุ่นเขานำเสนอออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาส 80% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด 7 ขึ้นไปไม่ใช่ว่าต้อง 9 อย่างเดียวอาจจะ 7 หรือ 8 หรือ 9 ก็ได้ภายใน 30 ปีนี้ขออนุญาตตอบคำถามขมวดคุณกีตาร์นิดนึงว่า ถามว่าข่าวนี้ข่าวจริงหรือข่าวลวงข่าวจริงครับแล้วก็เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครับและญี่ปุ่นก็รับทราบครับประชาชนญี่ปุ่นก็เตรียมพร้อมรับมืออยู่ครับผม
30 ปี คือตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์
จริงๆตัวเลข 80% เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคนญี่ปุ่นรู้จักนันไกมานานแล้ว เท่าที่ผมทราบคือ 20-30 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยผมไปเรียนนะครับตอนนั้นโอกาสก็ 50% ที่จะเกิดนันไกนะครับ 50% เพิ่ม 60% 70% ตอบคำถามคุณกีตาร์ว่า 30 ปีตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆเขาเพิ่งอัปเดตจากตัวเลข 70% เนี่ยเป็น 80% เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนั่นหมายความว่าปีนี้ปี 2568 ผมเคาะคร่าวๆแล้วกันนะครับปี 2565-66 เนี่ยภายในบวกไปอีก 30 ปีภายในช่วงนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดอีก 30 ปีข้างหน้านะครับ ภายในช่วงนี้เกิดตอนไหนก็ได้ และไม่มีล้างไพ่ไม่มีโมฆะ ครับผม
วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้เดือนหน้าก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่มันเป็นข้อความที่ออกมาจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ภายใน 30 ปีนี้วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้อาทิตย์หน้าก็ได้เดือนนี้ก็ได้ นะครับหรือว่า 30 ปีก็ได้
ทีนี้อยากให้อาจารย์ช่วย เล่าให้ฟังถึงลักษณะทางธรณีวิทยาของร่องลึกนันไกนะคะทำไมมันถึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่มีความเสี่ยงจะรุนแรงได้ขนาดนั้นและคือถ้ามันเกิดขึ้น
โอ้ย
มันจะมีผลอย่างไร
โอ้ยต้องบอกว่านันไกเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะนันไกหรอกครับ โลกใบเนี้ยถ้าเราเรียนเรื่องธรณีวิทยาหรือธรณีแปรสันฐานตอนม.4 เราก็จะรู้ว่าผิวนอกของโลกคือแผ่นเปลือกโลก
ค่ะ
โลกมีแผ่นเปลือกโลกหลัก14แผ่น ซึ่ง14แผ่นนั้นแผ่นแปซิฟิกเป็นแผ่นที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดา13แผ่น14แผ่นทั้งมวล
ค่ะ
และแผ่นแปซิฟิกวิ่งเร็วที่สุด ในบรรดาแผ่นทั้งมวลและแผ่นแปซิฟิกวิ่งเข้าชนญี่ปุ่นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือแบบเต็มๆมีความแคลงใจอะไรที่ญี่ปุ่นจะไม่ใช่ world class หรือว่าเป็นพื้นที่โหดสุด ของแผ่นดินไหวและภูเขาไฟ ใช่เขาเกิดได้อยู่แล้วนี่คือสาเหตุว่าทำไมนันไกถึงดุนักทำไมฝั่งแปซิฟิกของญี่ปุ่นถึงดุนัก ผู้ได้เห็นภาพผมก็จะบอกว่าประเทศญี่ปุ่นน่ะ โผล่ขึ้นมาให้คนญี่ปุ่นอยู่ได้ก็เพราะกระบวนการแผ่นดินไหวและภูเขาไฟนี่แหละครับ ใช่มีถึงมีแผ่นดินญี่ปุ่นอยู่นะครับอันนี้คือความ กิจกรรมความดุความโหดร้ายของพื้นที่ญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้นอ่ะนันไกหรือว่าทางตอนเหนือด้วยก็ตามที่เกิดโทโฮคุ แผ่นดินไหวโทโฮคุ 8.9 ปี 2011 เหมือนกันเลยนะครับเขาระดับ world class ไม่เกิดอ่ะค่อนข้างจะแปลก เกิดอ่ะตามยี่ห้อนะครับซึ่งถามว่าแล้วถ้าเกิด 7 8 9เนี่ยจะขนาดไหน 9เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นประเมินคร่าวๆนะครับถ้าเกิดนันไกกับโทโฮคุปี 2011 นันไกอยู่ทางตอนใต้ถ้า9เนี่ยโทโฮคุ 8.9 หน้าตาของแผ่นดินไหวขนาด9เนี่ย ความเสียหายด้านแรงสั่นสะเทือนก็จะพอๆกับแผ่นดินไหวโทโฮคุนี่แหละครับ แต่ความเสียหายด้านสึนามิอาจจะมีมากกว่าถ้าผมเคาะคร่าวๆนะทำไมผมถึงพูดว่านันไกจะทำให้สึนามิดุกว่าเคสโทโฮคุเพราะ นันไกอยู่ใกล้ชายฝั่งมากกว่า แหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวตอนที่ทำให้เกิดสึนามิโทโฮคุทางตอนเหนือ เอาง่ายๆถ้านันไกเกิด7ขึ้นไปมีโอกาสสูงที่จะทำให้เกิดสึนามิเพราะนิสัยของนันไกหรือว่าเขตมุดตัวตรงนั้นทำให้เกิดสึนามิได้อยู่แล้ว และสึนามิที่เกิดจากนันไกจะวิ่งเข้าชายฝั่งญี่ปุ่น โดยใช้เวลาสั้นกว่าตอนโทโฮคุปี 2011 โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ครับ
สึนามิที่เกิดประเมินได้ไหมคะอาจารย์สันติคะจะสูงจะใหญ่ขนาดไหนคะ
ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่คนญี่ปุ่นประเมินแล้ว 30-40 เมตรในบางโซนก็มีปกติครับใช่บางโซนก็10
ค่ะ
เมตรบางโซนก็ 20-30 เมตรแต่เขาประเมินเนี่ยต้องบอกว่าเขาประเมินจากกรณีเลวร้ายที่สุด
ค่ะ
นะครับ worst case scenario ศัพท์ในทางวิชาการก็คือกรณีที่แย่ที่สุดนะครับถามว่าถ้า9กว่าเนี่ยมันจะสูงได้ขนาดไหนแบบนั้นมันก็เป็นไปได้ครับ ผมถึงบอกว่าแอบลุ้นเอาใจช่วยว่า ให้มันออกมาเป็น7เถอะ7 7กว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะได้มีโอกาสล้างไพ่ได้ส่วนหนึ่งพลังงานก็จะได้บรรเทาลงส่วนหนึ่ง แต่9เนี่ยอย่าว่าแต่นันไกลเลยครับ9เกิดที่ไหนตรงนั้นก็แย่ตรงนั้นแหละครับใช่
พื้นที่เสี่ยงนะคะอาจารย์เห็นว่าอาจารย์ก็มี ระบุเอาไว้เพื่อที่จะเตือนผู้คนที่มาติดตามด้วยเหมือนกันมีทั้งโซนเหลืองมีทั้งโซนแดงที่
ครับ ครับ
ต้องระมัดระวัง คืออย่างเบื้องต้นก่อนบอกได้ exactly ขนาดนั้นเลยคะอาจารย์
อุ้ย exact อยู่แล้วครับแต่ไม่ใช่ exact เพราะผมเก่งครับ exact เพราะดูในมิติภูมิศาสตร์ก็เห็นครับผมแค่เอาจังหวัดริมชายฝั่งแปซิฟิกมาแค่นั้นเองนันไกอยู่ฝั่งแปซิฟิกเกิดปุ๊บสึนามิก็เข้าจากฝั่งตะวันออกอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่ผมทำไว้เนี่ยจังหวัดต่างๆ list ก็คือจังหวัดที่อยู่ริมฝั่งแปซิฟิกนะครับแล้วก็เหลืองก็ขยับไปถามว่าข้อมูลพวกนี้ผมได้มาจากไหน
ค่ะ
ก็ได้มาจากรายงานของ รัฐบาลญี่ปุ่นนั่นแหละครับที่ประเมินว่าในกรณีของนันไกถ้าเกิดแผ่นดินไหวขนาด8ขนาด9แรงสั่นสะเทือนจะไปถึงไหนและสึนามิจะไปถึงไหนผมแค่ดึงจังหวัดขึ้นมาแล้วมาฝากไว้ให้คนไทยสายเที่ยวญี่ปุ่นเอาไว้เป็นข้อมูลจะได้มีข้อมูลติดกระเป๋าไปบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ ข้อมูลที่เรามีในชุดนี้นะคะอาจารย์เตือนภัยเตือนใจให้เราเตรียมตัวอะไรได้บ้าง
โอเคเตือนอะไรได้บ้างจริงๆข้อมูลชุดนี้เจตนาผมอยากฝาก คนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นว่า ก่อนจะไปดูนิดนึงว่าเราไป
คือเบื้องต้นไม่ใช่ว่าเราเดินทางไปญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นอันตรายมากในรอบ30ปีนี้เรา ไม่ได้แล้วญี่ปุ่น
ผมกับลูกจะไปเสมอถ้าอยากจะไป ไปตรงไหนก็ได้ผมก็จะไปเหมือนเดิมใช่เพราะภาวะในวันนี้ที่เราคุยกันก็ไม่ต่างอะไรจากภาวะที่เราไปครั้งก่อนนั่นแหละ ใช่แค่เรารู้เยอะขึ้นแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราสามารถไปได้ทุกที่ นะครับเที่ยวญี่ปุ่นไปให้เต็มที่เลยจะไปดูซากุระจะไปกินปลาดิบหรือว่าจะไปทำอะไรเอาให้เต็มที่นะครับแต่ไปเที่ยวนี้เราควรจะมีความรู้บ้าง อย่างน้อยๆก็คือความรู้ทางภูมิศาสตร์จริงๆอะผมว่า แอบสนุกด้วยซ้ำอย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้ว่าชิซูโอกะที่เราไปแล้ว2ครั้ง3ครั้งเนี่ยเขาอยู่ริมแปซิฟิกนะอะไรเงี้ยโอซาก้าอยู่ตรงไหนของญี่ปุ่นนะ โกเบอยู่ตรงไหนเกี่ยวไหมนะอะไรเงี้ยขอแค่เรารู้ภูมิศาสตร์แล้วเรารู้ว่าเมืองที่เราไปอยู่ตรงไหนมีที่สูงที่เราอยู่เนี่ยที่ต่ำไหมแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ผมว่าเราควรรู้อะเราควรรู้เมื่อจะไปเยี่ยมบ้านเขาซึ่งจะทำให้เราปลอดภัยจากกรณีของ ground shaking หรือแรงสั่นสะเทือนได้พอสมควรนะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือต้องยอมรับอะ ถ้าเอาผมเป็นที่ตั้งอะผมไปเที่ยวทุกที่นะของญี่ปุ่นที่ผมอยากจะไป แต่ตอนกลางคืนผมไม่นอนริมฝั่งแปซิฟิกอะ ใช่เพราะผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกวันที่ผมนอนหรือเปล่าซึ่งพอเกิดกลางคืนอะภาวะการอพยพอะ ทั้งคนไทยคนญี่ปุ่นแหละ มันอพยพได้ยากกว่าเดิมแล้วเขาเจ้าถิ่นเขายังพอรู้ทางบ้างแต่เราไม่รู้ทางกลางคืนอีกอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ อ่อนไหวเกินไปหน่อย เพราะฉะนั้นคือถ้าเอาผมเป็นที่ตั้งอ่ะผม จะไปนอนฝั่ง เจแปนซีฝั่งทะเลญี่ปุ่นหรือไม่งั้นก็ขึ้นเหนือไปแต่ถ้าผมอยากจะไปกินอะไรริมทะเลตอนกลางวันผมก็ไปหมดนะครับ
ค่ะ การเตือนภัยของญี่ปุ่นเราเข้าใจว่าเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำมากนะคะอาจารย์เตือนล่วงหน้าได้ไหมคะเกิดเมื่อไหร่เกิดตอนไหน
ครับ
จะได้รับมือทัน
เกิดเมื่อไหร่เกิดตอนไหนญี่ปุ่นเตือนไม่ได้ครับและมนุษย์โลกก็เตือนไม่ได้ครับและมนุษย์โลกก็ไม่ได้จำเป็นต้องการข้อมูลนี้เลยครับ เพราะอันดับแรกเราต้องการแค่ข้อมูลว่าในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสเกิดตรงไหนบ้างข้อมูลนี้เพื่อเอาเข้าตัวเพื่อที่จะบอกว่าเราควรทำอะไรให้เข้มแข็งตอนมาโอเคไหมครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย step ถัดไปเนี่ยเมื่อภัยมาเราไม่ต้องทำนายหรอกครับรอเขามาแล้วหนีให้ทันเลยซึ่งญี่ปุ่นทำได้อเมริกาทำได้ประเทศที่โดนแผ่นดินไหวบ่อยๆทำได้ เปล่าประโยชน์ที่จะทำนายหรือพยากรณ์ว่าจะมาหรือยังนะมาจริงหรือเปล่าไม่ต้องรอให้มาและอพยพให้ทันระบบเนี้ยเขาเรียกว่าระบบเตือนภัยฉุกเฉินแผ่นดินไหวสึนามิก็มีระบบเตือนภัยฉุกเฉินแผ่นดินไหว Earthquake Early Warning System นะครับมันคือระบบขออนุญาตอธิบายในแง่ของกลไกติดตั้งสถานีหนาแน่นทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย เสร็จปุ๊บเวลาเกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเวลาเกิดมาต้องบอกว่า คลื่นมี2ชุดคร่าวๆชุดแรกกับตัวเล็กแต่มาก่อน ใช่เป็นตัวเล็กแล้วมาก่อนชุดหลังที่เราเจ็บๆกันเนี่ยเพราะชุดหลังตัวใหญ่แต่มาทีหลังซึ่งเขาจะมีเวลาห่างกันชุดแรกกับชุดหลังอะห่างกันแค่ไหนเหรอ30วิ40วิ50วินาทีกว่าขึ้นอยู่กับตำแหน่งจุดศูนย์กลางและตำแหน่งที่เราอยู่โอเคไหมครับซึ่งญี่ปุ่นสามารถใช้ระบบนี้คือหัวโผล่มาปุ๊บ ตัดหัวจับสัญญาณประเมินขนาดประเมินระดับความรุนแรงในแต่ละพื้นที่ประเมินจุดศูนย์กลางแล้วบอกว่าแต่ละพื้นที่มีเวลาเหลือเท่าไหร่ บอกได้ขนาดนั้นนะใช่เพราะฉะนั้นคือญี่ปุ่นสามารถบอกได้ว่าแผ่นดินไหวเกิดแล้วนะให้อพยพให้ทันโดยที่ไม่ต้องทำนายมีประโยชน์มากๆในแง่ของการหยุดอะไรบางอย่างมีประโยชน์ในการอพยพและลดการสูญเสียสำหรับผู้ที่ฝึกตนดีแล้วในช่วงที่เราได้ข้อมูลว่าตรงไหนเสี่ยงไงใช่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับผม
ค่ะ ระยะเวลาของการเตือนนี้จะ ก่อนเกิดเหตุ สั้นยาวแค่ไหนคะอาจารย์
อย่างที่ผมบอกครับระยะเวลาขึ้นอยู่กับ จุดศูนย์กลางกับตำแหน่งของเรา
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างสมมตินะครับเกิดแผ่นดินไหวเอาประเทศไทยแล้วกันสมมติเกิดแผ่นดินไหวที่ เชียงใหม่สมมุติเฉยๆแล้วเราอยู่เชียงใหม่เวลาก็จะเหลือน้อยเพราะเรากับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ใกล้กันนะครับแต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่แล้ว เราอยู่กรุงเทพเวลาก็จะเหลือเยอะเพราะจุดศูนย์กลางกับตำแหน่งที่เราอยู่ไกลกันดังนั้นเนี่ย ตอบคำถามคุณกีตาร์คือระยะเวลาที่เหลือขึ้นอยู่กับจุดศูนย์กลางที่เกิดและตำแหน่งของเราในตอนนั้นว่าเราอยู่ตรงไหน ซึ่ง เวลาที่เหลือนั้นอยู่ในช่วง30ถึงนาทีกว่าอันเนี้ยมันเพียงพอ
เพียงพอไว้ทำอะไรคะอาจารย์
โอ้ย
30 วิถึง1 นาที
เพียงพออย่างกรณีญี่ปุ่นเพียงพอที่จะทำให้ชินคันเซ็นซึ่งวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ล่ะ300-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
หยุด นึกภาพถ้ารถไฟหัวจรวดไม่หยุดแล้วได้รับแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว งูเกือกขี้เถ้าเลย กิ้งแล้วก็ความสูญเสียจะรุนแรงมากดังนั้นอ่ะ40 วิพอที่จะให้รถหยุด
ค่ะ
ระบบสาธารณูปโภคต่างๆหยุดมันลดความสูญเสียได้เยอะอันนี้ข้อที่1ข้อที่2เพียงพอที่จะทำให้คุณหมอกำลังจะลงมีดผ่าตัดแล้วซึ่งถ้าผ่าตัดแล้วต้องดำเนินต่อไปแบบหยุดไม่ได้ ให้ยกเลิก กิจกรรมนั้นเพียงพอที่จะทำให้ คนที่เช็ดกระจกอยู่อาคารสูงเข้ามาเพียงพอที่จะทำให้อย่างของเราอ่ะกรณีของเราเพียงพอที่จะทำให้คนที่อยู่บนรถเครนลงมาที่ตึกถูกไหมครับ มีอีกเยอะครับเพียงพออีกเยอะเลยเพียงพอที่จะทำให้ กลุ่มคนที่เคยซ้อมอพยพอยู่ในโรงหนังสามารถอพยพออกมาอย่างเป็นระบบโดยที่ไม่ได้เหยียบกันจนเสียชีวิตเพียงพอที่จะทำให้คนที่อยู่ริมทะเลสามารถ ขยับขึ้นไป ในที่สูงไม่มากก็น้อยมีอีกหลายเพียงพอที่มันเพียงพอใน40วินี้ถ้าเรามีสติและซ้อมมาดีใช่
ทุกวินาทีมีคุณค่าถ้าเรามีสติและซ้อมมาดีแล้วนะ
ใช่ครับผม
ทีนี้เหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นก็ถูกประเมินนะคะอาจารย์ว่าอาจจะไม่ได้กระทบแค่ญี่ปุ่นหรือไม่เพราะว่าเราที่เราเห็นนะคะทั้งมีการประเมินตัวเลขผู้เสียชีวิต
ครับ
ผู้คนที่เขาจะต้องอพยพนะคะความสูญเสียทางด้านชีวิตทรัพย์สินภาพของเศรษฐกิจด้วยมากมายนะคะแล้วก็ในแง่ของการเกิดภัยพิบัติที่รุนแรงขนาดว่าแผ่นดินไหว7 8 9เกิดสึนามิเนี่ยมันจะกระทบไปถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงหรือว่าพื้นที่อื่นที่นอกเหนือจากญี่ปุ่นไหมคะอาจารย์คะ
อ๋อโอเค หากเกิดขึ้นจริงภัยที่จะเห็นตอนนั้นคือ1 2ภัย1แรงสั่นสะเทือน2สึนามิ แรงสั่นสะเทือนอยู่บนเกาะญี่ปุ่นนั่นแหละครับ
ค่ะ
ไม่ได้ถูกขังไว้ในเกาะญี่ปุ่นแต่แรงสั่นสะเทือนเนี่ยอาจจะไปถึงเกาหลีใต้ไปถึงในทางภูมิศาสตร์แต่แรงสั่นสะเทือนที่ไป ไปไกลขนาดนั้นนะไม่เป็นภัยพิบัติแล้วพูดง่ายๆคือถ้าเกิดตรงนันไกเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่งบริเวณเขตมุดตัวของญี่ปุ่นแรงสั่นสะเทือนที่มีโอกาสสร้างภัยพิบัติก็จะอยู่ในตัวญี่ปุ่นเองแค่นั้น แต่ข้อ2ในส่วนของสึนามิไปได้ทั่วมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นแหละครับ จริงๆเขารู้กัน
ค่ะ
ใช่วงการ สึนามิที่แปซิฟิกอ่ะเขารู้จักกันอยู่แล้วเกิดแผ่นดินไหวญี่ปุ่นอเมริกาเตือนพร้อมญี่ปุ่นเลยเพราะเขารู้ว่าเนี่ยในแง่ภูมิศาสตร์มีเอี่ยวอยู่แล้ว ฮาวายอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นหรือเกิดแผ่นดินไหวที่อเมริกาก็เตือนหมดอยู่แล้วฝั่งเปรูชิลีก็เตือนฟิลิปปินส์ฝั่งตะวันตกไต้หวันอะไรเงี้ยเตือนพวกนี้เป็นภาวะปกติไม่ได้มีอะไรนะครับซึ่งสึนามิเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดจริงๆมันก็ไปทั่วมหาสมุทรนั่นแหละใช่เล็กบ้าง ตื้น อะไรความสูงของน้ำต่ำบ้างสูงบ้างว่ากันไป